สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาตอนนี้เนาะเฮากายังอยู่ที่อ่าบ้านกกกกไซเนาะทุกคนเนาะเมืองเชียงข้อแขวงหัวพันทุกคนกาพอดีเฮาก็ได้รับการแนะนำเนาะจากชาวบ้านชาวซองนะให้อ่ามาเบิ่งให้มาให้กำลังใจอีกเคสหนึ่งทุกคนเนาะก็คือเป็นผู้เฒ่าพิการเนาะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรที่ไปที่มาเนาะ มันเป็นอะไรกันแท้นะเฮาก็จะไปโอบรมสอบถามเพราะที่ว่าเขาจะช่วยเหลือให้กำลังใจกันซ้ำใดเฮาก็ให้กันไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปอ่าสอบถามเบิ่งข้อมูลตัวจริงแล้วก็ไปให้กำลังจิตกำลังใจนำกันเนาะทุกคนเนาะ
ก็มืด
ก็เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็อ่าได้เข้ามาหาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็นี่แหละเฮือนของเพิ่นเนาะเป็นเฮือนอ่าน้อยๆประมาณนี้แหละเนาะ ขนาดของเฮือนก็จะประมาณประมาณสองเมตรเนาะ
เออ
สองเมตรทั้งนี้
เรียกสองเมตรเนาะ
ทั้งนี้ก็สองเมตรอันญาตต่อหน้าเด้อ
จ้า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 เป็นยัง
นะก็คือเพิ่นเฮ็ดเฮือนเป็นเฮือนแบบ อ่า ฝาไม้เหี้ยเนาะทุกคนเนาะฝาไม้เหี้ยมุงด้วยหญ้าคาเป็นเฮือนขนาดสองเมตรคูณสองเมตรประมาณนั้นแหละตามที่เราเบิ่งเนาะ โอ้โถ เนาะ จะประมาณนี้ทุกคนเฮือนของเพิ่น อ่าฝาไม้เหี้ยก็เป็นแบบ หางๆเนาะทุกคนเนาะแบบบ่แจวนะเพราะว่าเพิ่นสานเป็นลายคัดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบ่ได้สานเป็นลายสองลายหยังอะนะ อ่าทางลุมเพิ่นเนาะเจ้าไม้ไม้มากายเป็นนี่เพื่อว่าเป็นห้างขึ้นเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเฮา เข้าไปอู่ลมน้ำเพิ่นเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อืม สบายดีพ่อเฒ่า
เจ้า
สบายดีเนาะ เออนี่ลูกหลานขออนุญาตถามหน่อยหนึงเด้อ อันพ่อเฒ่าชื่อหยังเด้
คือน้อย
ฮะ
น้อย
ชื่อน้อย
น้อย
เอาชื่อ
น้อยดีกว่าพุยมันนะ
เอา ชื่ออันใดก็ได้
ปุย
ชื่อพุยเนาะ ชื่อพ่อเฒ่าพุยเนาะ อืม พ่อเฒ่าชื่อพ่อเฒ่าพุยเนาะ
อืม
เอออายุจักปีแล้วเด้
อายุหกสาม
หกสิบสามปี อ๋อเพิ่นได้หกสิบสามปีเนาะทุกคนเนาะ
อืม
อันอันนี้มันเฮือนพ่อเฒ่าอ่ะ
เออ
โดยโดยเพิ่นเอาอันนี้ออกขอบใจเด้อ พ่อเฒ่า อันนี้มันเฮือนพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
อยู่แบบนี้ได้จักปีแล้วเด้
อยู่ในเดือนสองเดือน สามเดือนบ่
<laughs> ประมาณจักปี
เอ่อบ่ฮอดปีเลย
บ่ดี
อืม
ก็ก็คือตามมานาทางอ้ายเพิ่นบอกเฮาประมาณยี่สิบปลายปีเนาะ
เจ้าเจ้าโดยโดย
อ๋อประมาณ
เก้าสิบเอ็ดบาทแล้วมันเป็นเดือนกันแล้วเราตั้งเฮือนแล้วเดี๋ยวเซาอยู่
โอ้โดยโดยอ๋ออ๋ออ๋อเพิ่นว่าอ่าพ่อเฒ่าอันบ่ค่อยจื้อปานใดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฒ่าแก่แล้วนะเนาะแต่ว่าคนเนาะอ๋อแล้วอันน่ะ
อืม
เอ๊ะตุ๊ดตุ๊ด
<laughs> แล้วอันน่ะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าอันก็มีลูกมีเต้าอะ
มีเนาะ
เมีย
อืม
อ๋อมีลูกจักคนเด้
ห้าคน
ห้าคน
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกไปทางไหนเด้
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งอยู่อยู่กาเปียกพุ่นผู้หนึ่งอยู่อยู่กวาง
สองคนแล้ว
อืม
ยอดถูกเลยไปสู่คานเบี้ยอยู่เชียงขวาง
อยู่เชียงขวางเนาะอ๋อแล้วอีกสามคนนะ
สามคนผู้หนึ่งมันผู้นี้ผู้หนึ่งมันลูกเพิ่มมันน่ะ
น่ะ
ยัง
โอ้ผู้เนี้ยอ๋อเดี๋ยวเราจะให้ทางอ้ายเพิ่นมาร่วมนำเฮาเนาะเพราะว่าร่วมกับผู้เฒ่าบ่เข้าใจปานใด
ผู้เปรี้ยว
ไม่ได้นี่
สบายดีอ้าย
เจ้าสบายดี
อืมขออนุญาตถามได้อ้ายชื่อหยังเด้
โดยซื้ออ้ายซื้อทองบอล
ชื่อทองบอนเนาะ
เจ้าโดย
น้องน้องชื่อลีเนาะ
เจ้าโดยโดย
<laughs> ยินดีที่ได้รู้จักเนาะ
เจ้าเจ้าโดย
อ่าอันน่ะเพิ่นนั่นมีลูกอยู่ห้าคนน่ะ
เจ้าโดย
ผู้ผู้ทำอิฐนั่นอยู่ไสก็
ผู้นี้
โอ้ผู้นี้เนาะ
เจ้าโดย
อ๋อแล้วผู้ที่สองเนี่ย
ผู้ที่สองไปขึ้นผัวแล้ว
ไปเฮือนผัว
เจ้า
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สามสู่คานเบียร์เสียงขวางผล
ผู้ที่สี่
ผู้ที่สี่ละอยู่นี่อยู่น้ำเศร้าดี
อยู่นี่
เออก็เป็นคนหายเพการมาเนี่ย้
โอ น่ะ
เออเออคานไปคานมาจะปีนถึงเรื่องคนหายคนพยาธิ
น่ะ
คือเดี๋ยวพอซะเลยเออ้
โอ เพิ่นก็เป็นพิการ
เออคนเพการอืม
อ๋อแล้วผู้สุดท้ายเด้
ยังแต่สี่คนลงว่าผู้นึงเสียกว่า
Yeah.
อิวเอออิวยังเอออิวก็ไปจาง
น่ะ ไปจ้างอ่ะ
เออไปจางอยู่บ่แก้ว
อ๋อไปจ้างอยู่บ่แก้วพุ่น
เออ เจ้าเจ้าจากปานยางอยู่บ่แก้ว
อ๋อ อยู่อยู่ปาปาดยางพุ่นเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าเด้อ
อ๋ออันนี้มันเฮือนเพิ่นนี่มันผู้ใดตั้งให้เด้
ลูกชายเขาต่าง
ลูกชายแล้วอะ
เจ้าเจ้าเด้อ
อ๋อเอาเราไปอยู่นำลูกชายบ่ได้อะ
เราบ่ไปบ่ไปญาติซะละย้อนว่าเพิ่นอวยเนาะญาติซะตอนไปนักไปเบาเดี๋ยวมันไปบ่ได้นะย่างบ่ได้เออ
อ๋อ
แล้วก็กินกับดีกินกับบ่ดอดกับทีดีทัดโกนไปไปมาๆเลยลูกหันมาดีก็ได้ย่อได้เพื่อมาเนี่ยตื่นบ่ได้ลุกบ่ได้ไปบ่ได้จักน้อย
อ๋อ อันลูกชายเพิ่นนี่ผู้หนึ่งก็เป็นแบบนี้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็บางทีอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเพิ่นบ่อยากไปอยู่นำลูกผู้
เจ้าโดย
อ่าอยู่นี่หั่นอาจจะมีลูกอีกผู้หนึ่งเนาะ
เจ้าเจ้าโดยโดยเพราะว่าผู้นั้นมันมีเมียแล้วดอกแล้วลูกชายผู้นี้มันเป็นคนพิการแล้วนี่มันบ่เห็นมีเมียสินะไปแล้วก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้นะ
อืม อ๋อ เนาะ
พร้อมพ่อลูก
อ๋ออ๋อ
เพการพร้อมกันอยู่
อ๋อ แล้วอันเป็นประเภทข้าวน้ำซ้ำปลาได้เอาทางไหนมากินซะน่ะ
ลูกชายลูกเผลอเสาส่งมา
โอ้มีแต่ ลูกชายส่งมาให้กินเนาะ
เจ้าโดยโดย
โดยโดย
ลูกชายผู้เดียวหั่นแหละเป็น
อ๋อ
ลูกเพิ่ผู้เดียวนี่แหละอันผู้ทรงเลี้ยงเลยเศร้ากว่าปีเด้
เนาะ เนาะ อ๋อ ได้สาวกว่าปีเนาะ
เออ
ป้าอยากเห็นลูกชายผู้นั้นเนาะไปทางไหนเนาะ
ว่ามันขาดไปตะเลือหู
<laughs>
ไป เออ
ก็เป็นแนวนี้เนี่ย
เออก็เป็นอดีโอ้จะเราว่าเฒ่าต่อเดียวผู้นั้นก็หายแห่งนี้อืม
อ๋อน่ะ อืมเพิ่นตอนยังหนุ่มยังหยังนี่เพิ่นบ่เป็นแนวนี้ติ
บ่
บ่เป็นเนาะ
หาก็เป็น พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนี่ล่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
เจ้าเจ้าโดย
ก็ได้สาวปลายปีเกือบสามสิบเนาะ
เออก็พอสามสิบ
อ๋อ
ขานั้นมาก็เป็นอดีตตลอดแหละ
อืมอัน แล้วเมียเพิ่นได้ซั่นน่ะ
เสียแล้ว
โอ้เมียเพิ่นเสีย
โอ้เสียโดนแล้ว
เนาะ
หลังจากเพิ่นเพกาเลยก็อยู่ได้แต่สองสามปีแล้วก็เสียแล้วอายุนี่ก็บ่มีเพิ่นเอาแล้วเนาะเป็นอันนี้เนาะ
อ๋อ โดยโดยโดย
อืม
อ๋อ
โลนบ่มีเมีย
อันนี้อันนี้มันดินเฮือนเพิ่นนะหรือว่าแนวใดวะ
เจ้าโดยโดยแบนดิตเฮือนเพิ่นแหละดินเฮือนดินเฮือนเพิ่นกับลูก
แม่นเนาะ
อืม
อืม เฮือนลูกเพิ่นอยู่ไสวะ
นี่ตัวนี้
โอ้แม่นหลังนี้ติ
เจ้าโดยโดย
อ๋อเฮือนลูกชายมันหลังนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ แต่ว่าเรื่องการกินการอยู่ก็ขึ้นกับลูกชายเพิ่นนะเนาะ
เจ้าโดยโดยเดี๋ยวส่งเสาส่งแรงเออเออ
อ๋อ ก็ ลูกชายเพิ่นก็อยากเอาไปนำอยู่แต่ว่าทางพ่อเฒ่าเพิ่นบ่ไปเนาะ
เจ้าเจ้าโดย
เพราะว่าพ่อเฒ่าอันติดอีกลูกผู้หนึงเนาะ
เจ้าเจ้าแม่นแล้ว
อ๋อ โดยโดยเนาะ
แล้วก็อยากนะว่านึกว่าลูกผู้นั้นแล้วลูกชายหลานสักก็เป็นด้านแต่ดอก
อ๋อ
สองบาก็ยากนำไปไปเออนักไปเบาหันมันละไปบ่ได้ตื่นบ่ได้เจ้าน้อยนะ
โดยโดยโดย
กินกับบ่นนอนกับที่นี่ลูกหันมาดีก็ลูกชายสยอมา
อ๋อ
เออ ที่เขาเบื่อก็ได้โยงเข้าไปปงบอน
เนาะ โดยโดย
ทุกบ่มีเงินปิดเงินปัว หากก็ ใครแขนเลยตั้งแต่สองสามปีมานี่ตะกี้โอ้ทุกยากหลาย เนาะแบบเขาตอนแบบมันเสียเลย บาทเดียวก็จะสอบทอบาทเดียวโล
เนาะ
เออ
เออก็ยังน้อยอยู่เนาะ
เออเออยังน้อยโอ้จะว่า
อืม
เขาว่าอยู่ลำบากลำเมืองลำพีน้ำนอง แล้วยังมีแม่เฒ่าดึงเออแม่มันนี่ล่ะตะกี้อันนั้นเลี้ยงลูกซอยมันหั่นน่ะ
โดย
เออ หลังจากมันเป็นแล้วนี่แหละแล้ว จอบบาดนี่ฮู ซ้ำบาทละจอบซ้ำบาทนั่นล่ะแม่เฒ่าก็เสีย
ประมาณสิบปีนะซั่นเนาะ
เออประมาณสิบปีนี่แม่เฒ่าก็เสียมันก็หาอยู่น้ำพี่น้ำนองน้ำบ้านน้ำเมือง
อ๋อ
เอออยู่ต่ออยู่มาก็เยอะขึ้นก็ มาเอาลูกเผือดิเดี๋ยวเอาลูกเอาเบียเดี๋ยวก็บ่มีหยังแต่งนำเขาเด้เขาก็เฮอมาเฮ็ดมากินมาปัวพ่อปัวเฒ่าดิ
โดย โดยโดย
เลยสิบกว่าปีนี่แหละ
โดย
ย้อนทุกข์ย้อนยากกันแหละเออแรงงานแล้วบ่มีปากกระนองเด้อก็ได้ว่าทุกข์เนาะเป็นอันนี้แล้ว
อ๋อ
มีคนก็ไปสู่คานเบียมีคนไปหาเงินก็โลดบ่มาเลยนะอืมเขาก็อยู่พุ่นเลยนะ
อ๋อโดย เพราะว่าเราบ่มีเงินสิแต่งเพิ่นมาเด้เนาะอืม
เออสิแต่งเออ เรียกว่าก็เออ
ถ้าว่าสิมาหาเราเราต้องได้แต่งก่อนน่ะเนาะอืมๆๆ
เออแม่นแล้วแม่นแล้วเออพอก็เป็นอดีอายก็ยังทุกข์นะ
โดย ตอนเพิ่นเป็นทำอิฐนี่ก็ก็เคยได้ไปรักษาบ่หรือว่าแนวใดก็
เคยไปรักษาอยู่เป็นเออยัง
เนาะ แต่ว่าบ่ดีอะ
บ่ดี ก็เบื่อโรงหมอก็เบื่อแพทย์เขาก็เจ้าก็ว่าปัวบ่ได้ยอมบ่ได้สิปัว
อ๋อ
มันเป็นน้ำเอ็นมันนั้น
โอ
เออ้
โดย
เส้นลอยเบิดเขาว่าเส้นลอยเอ็นลอยเบิด
โดย
เอ็นหันบ่แห้ง
เดี๋ยวนี้นี่สิยับสิย้ายนี่บ่ได้แล้ว
บ่ได้
มีแต่นั่งกับบอนจะนี่
เออนั่งกะบอน
อ๋อ
บัดสิย้ายกับลูกชายหันก็โยงอุ้มเขามาปงใส่บอนหันก็นอนอยู่หัน
อ๋อ โดยโดย
เมื่อยเนาะกระด้างเมื่อยตัวเบื่อขี้สลังก็โปกค้างอันนี้ก็โปกมันก็เบื่อยเห็นแล้วแขกเสื้อลูกชายสอนอุ้มออกมาปงอันนี้
อ๋อ ป้าเป็นได้ซาวปลายปีเนาะ
อืมก็ไปด้วยทราบปลายปีแล้วก็ทุกข์
แสดงว่า นอนติดเตียงเลยเนาะ
เออทุกข์ยากรำคาญใจโอ้ชีวิตหลายเท่านี้ แล้วก็เป็นแก้วดองเฮาอีกเนาะ
โดยโดย
เออลูกไผ่เฮาผู้อยู่กับเฮือนหั่นน่ะ
โดย
เป็นน้องสาวผู้ดีหั่นน่ะ แล้วก็บ่าวลูกชายเฮาอืมผู้อุ้มลูกน้อยมากี้เป็นลูกสาวซะดิ
อ๋อ อ๋อโดยโดย
แล้วก็เป็นแก้วเป็นดองน้ำกัน
โดยโดยโดย
เป็นอ้ายเป็นน้อง เฮาก็ห้าสิบปลาย มันก็หกสิบปลายหน่อยนึง
โดย
อืม
อ๋อ
รุ่นลื่นกันประมาณเจ็ดแปดปีต่อสิบปีสูงสุดแล้วแต่ซากเป็นคนหายนั่นนี่นะ
เนาะอ๋อเพิ่นฮักเป็นคน
เออ
หาหายคนโทรมเนาะคนพยาธิเนาะ
เออคนโสมอืมเจ้าเจ้า
อ๋อเบิ่งก็คือเฒ่าคือแก่เนาะ
เออแม่น
แต่ความจริงก็ยังบ่ได้อายุก็บ่ได้หลายเทื่อเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
อ๋อ ป้าป่วยแบบนี้ซาวปลายปีเนาะ
อืม
บ่ได้ฮักบ่ได้เฮ็ดกายภาพบำบัดมันหยังบ่ได้เฮ็ดอะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดเนาะ ตอนสมัยเพิ่นยังเฮ็ดได้ไปเป็นนี่เพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังเด้
เฮ็ดไห้
เฮ็ดไร่เนาะ
เออก็
อืม
ยัง เป็นตำรวจบ้านแล้วเช้าเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเลยแต่กี้อืม
อ๋อโดย
หลังจากสเปนแล้วเดครุบแล้วเดบ้านเดียวเลยแหละ ทำงานก็ทำบ่ได้เฮ็ดลาเฮ็ดการเลยเลยก็เฮ็ดบ่ได้เลย กว่าสาวปลายปีเกือบฮอดสามสิบปีแล้วก็อยู่นั่นเอง
อืม
อนุญาตสาธุ อย่าบาปอย่ากรรมลาวแก้วดองซะสิตายก็บ่ตายสิแห้งก็บ่แห้งเขาเอิ้นว่า พี่เฮือนแห้งแล้วเด้ตายถึงดินบ่เน่าเลย
โดยโดย
เออสาวกว่าปีนี่
โดยโอ้ลำบากเอาเนาะ
ลำบาก
อืม
ญาติเจ็บขี้เจ็บเยี่ยวก็ได้ทัดก้นไปลูกได้อุ้มได้ยอ
อ๋อ แล้วอันเวลาเพิ่นอยากปลดทุกข์ปลดหยังปวดขี้ปวดเหี่ยวนี่เพิ่นไปทางไหนเด้
เอาก็นี่เลยเขาเฮ็ดหูวิทย์ใส่ลุมหั่นเลยก็
น่ะ อยู่อยู่ในนี่เลย
เออนี่เลยโอ้
อ๋อ
เออเอาไปมันบ่ลุกได้จะด้อยเด้เออ
โอ้น่ะอยู่ในเฮือนนี่เลย
เอออยู่ในเฮือนนี่เลยโอ้
อยู่รูมันเพิ่นขุดขุมมา
เออเจ้าเจ้า
โอ
เออ้
ทุกคนก็คือเฮาเพิ่นเฮ็ดอันวิทย์อยู่นี่เฮ็ดฮูอยู่นี่เนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ โดย
เสื้อลูกอยู่ก็อยู่แล้วไปเสื้อลูกได้ยามหายยามหน้ายามเวียงยามงานลูกไปเวียกได้แต่ผู้เบี้ยเนาะ
โอ้
พันลูกอ่อนลูกเพิ่นลูกชายน่ะ
โดย
บ่ได้ป้าเสาหักอยู่กับลูกผู้เสียเพการหันหักอยู่ดอกเพลก็บ่รอดโตพุ่นนั่นแหละ
โอ้ <laughs>
เออเจอเวลาอะไรซับปวดหันซะก็ละคอยญาสะทัดทัดเกิดครับว่าก้นไปใส่หูจองหันก็ละเอาลงหัน
อ๋อ
อืมสินะ เออ
เนาะ
เออลูกเพิ่นลูกชายลูกเวียกบ้าแล้วมีแต่เปื้อนมันอวยมันเปื้อนมันเปื้อนหันลูกเพิ่นลูกชายจากอนามัยเฮ้อ
โดยโดยแล้วพอดีลูกชายเพิ่นก็มานี่อ้ายมานั่งพี่นำเพิ่นไหม
อืมแม่นแหละนั่งตรงนั้น
ก็เนาะพอดีอ่าลูกชายทางพ่อเฒ่าก็มาสบายดีอ้าย อันลูกชายนี่เพิ่นชื่อหยังเด้
ท้าวสม
ท้าวโสมเนาะ
เจ้า
เออก็มีแต่เพิ่นนี่แหละคอยเบิ่งคอยแยงเดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้าโดยโดยแม่นแล้ว
อ๋อแต่ว่ามันก็คือว่าในเวลาที่ว่าเพิ่นไปเวียกไปการเนาะ
เจ้าเจ้า
ไปเวียกไปการก็คือบ่มีคนเบิ่งแยงก็ปล่อยแต่พ่อเฒ่ากับผู้หนึ่งพิการหั้นเนาะ
เจ้าเจ้าโดยโดย
อ๋อ เพราะว่าคนเฮามันต้องเฮ็ดต้องไปได้เนาะอะเนาะ
เนาะเออ
ถ้าบ่เฮ็ดบ่ไปก็บ่มีอันสิกินแน่เนาะ
เออ โดยโดยสาธารณะปลาสนเลยเออก็เออไปทำไร่ทำนาเวลาใดก็ป้าพอเฒ่าอยู่สิเลยแหละ
<laughs> เนาะ
อืม
อ๋อ
มื้อใดบัดฮอดบัดนั้นเวลาลูกเผลอลูกเวียกลูกงานมาก็ เอาน้ำมันมาอาบให้
อ๋อ
มีแต่ลูกไผ่นี่แหละอาบน้ำให้เซาอ่ะเออ
โอ้โดยโดย
คอยขี้คอยเยี่ยวเซาตลอดได้สามสิบปีเลย
โดย โอ้โทษก็ดีได้ซะเนาะถ้าบ่ซั้นว่าลูกบ่ฮักบ่แพงแท้ๆเขาก็อยู่นำบ่ได้ได้เนาะ
อืม โอ้เออแท้โอ้เออแท้ใดแท้ใดอืม
อืม อันนี้ก็ยังโชคดี
ดี เจ้าเจ้า
ที่ว่ามีลูกหลานอ้ายอีพี่น้องคอยเบิ่งแยงกันเนาะอ้ายเนาะ
เจ้าเจ้าโดยโดย
อืมถ้าบ่ซั้นก็โอ้บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืมอืมอืม อ่าเอาแนวนี้ซะบ่ซั้นน่ะเฮาก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วเฮาก็
เจ้าเจ้า
จะให้กำลังใจทางพ่อเฒ่าพุยเนาะ
เจ้าเจ้าโดยโดย
อ่าเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันนั่นแหละเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้า
อันนี้เป็นอ่าเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าส่งมาไว้นำเฮา
เจ้าเจ้าโดย
อ่าเวลาที่เฮาพบเห็นกรณีแบบนี้
เจ้าเจ้า
เฮาก็อ่าอยากช่วยเหลือให้กำลังใจกันไปเนาะ
ขอบอกขอบใจอืม เจ้า
ก็เป็นเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลามณีอยู่ทางอ่ารัฐฮาวายอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกา
เจ้า เจ้าเจ้าเด้อ
เพิ่นส่งมาไว้นำเฮาเนี่ยเฮาก็จะให้ทางพ่อเฒ่าเอาไว้ซื้อมันหยังก็ดี
เจ้า ยกตีขึ้นได้บางจานกบูละเออ
เอาพ่อเฒ่า
โดยขอบอกขอบใจกับลูกกับเต่ากับคุณกับนายเด้อฮักแพงเด้อเออมีดับจิตดับใจอุปถัมภ์สวยพอเฒ่าพุย
โดยโดย โดย โดย
เออคนเพการได้สาวสามสิบปีมาแล้วเด้อก็ขอบอกขอบใจอย่างหลายๆเด้อลูกเด้อพวกทีมงานภาครัฐขันเทิง
โดยโดย
ผู้ใหญ่ใจดีพร้อมกันหาวกันหันผ่าไม้ปีใหม่ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อเจ้าขอบใจ
โดยสาธุโดย <laughs> เอาอ้ายขอบใจมันนะเจ้าเจ้าเอาว่าซั่นเฮากลับก่อนเด้อพ่อเด้อกลับ
เออ เจ้าโดยโดย
พ่อเฒ่ากลับก่อนเด้อ
เออ
อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเฒ่าเด้ออ่า
เจ้าขอบใจขอบใจหลายเด้อขอบขอบใจหลายเด้อลูกเด้อ
เจ้า เจ้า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 เอากลับก่อนเด้ออ้ายเด้อเป็นอะไรก็เบิ่งแยงกันต่อไปเด้อ <laughs> กะเนาะทุกคนตามที่เราสอบถามมาก็คืออ่าทางพ่อเฒ่าพุยเนาะเป็นผู้พิการมาได้อ่ายี่สิบปลายเกือบสามสิบปีแล้วแหละเนาะเพิ่นเป็นพิการเพิ่นไปไปมาๆบ่ได้อะนะอ่าเป็นเปียเป็นรอยนี่แหละแล้วก็ที่สำคัญเนาะเพิ่นก็อ่ายังมีลูกลูกหลานอีกผู้หนึ่งทุกคนอ่าลูกลูกผู้นั้นก็คือเป็นพิการนั่นแหละตามที่อ่าทางชาวบ้านบอกกับเราเป็นพิการไปไปมาๆบ่ได้นั่นแหละเป็นเปียเป็นรอยเนาะ อ่าเพิ่นจะต้องได้อยู่อ่านำลูกอีกผู้หนึ่งหั้นนะถ้าว่าสิไปอยู่นำลูกชายผู้หนึ่งเพราะว่าเพิ่นนั่นมีลูกอ่าทั้งหมดห้าคนเนาะแต่ว่าแต่ละคนก็ไปอยู่นำผัวนำหยังหมดมีแต่ลูกชายลาวผู้เดียวที่ว่ายังอยู่เฮือนที่ว่าใกล้เคียงกับอ่าเพิ่นเนาะแต่ว่าลูกชายนั่นก็จะเอาไปอยู่นำแต่ว่าเพิ่นก็ไปบ่ได้เพราะว่ายังค้างอีกลูกผู้หนึ่งเพราะว่าเป็นเปียเป็นรอยถ้าไปก็จะได้ไปสองคนแต่ว่าเฮือนนั่นหั่นมันเป็นเฮือนของลูกชายก็แม่นแต่ว่าทางเมียของเพิ่นก็ยังมีลูกมีเต้าที่จะต้องเบิ่งแยงหั้นนะเพิ่นก็จะได้อ่าให้ทางพ่อกับทางลูกน้องชายของเพิ่นนั่นอยู่เฮือนหลังนี้ไปก่อนเนาะอ่าเพิ่นจะคอยยื่นข้าวยื่นน้ำเนาะช่วยกันไปแบบนั้นทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้มาพบมาพ้อก็ให้กำลังใจทางพ่อเฒ่าพุยไป หนึ่งแสนกีบก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางรัฐฮาวายอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะก็คือทางแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็เอามาฝากมาตอนทุกคนได้รับชมนำกันเนาะถ้าหากว่าอ่าท่านใดอ่าเห็นช่วยอ่าถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่อยากอ่าช่วยเหลือบริจาคสิ่งใดก็ดีเนาะก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ทางเฟซทางไลน์ที่เฮาขึ้นไว้อยู่หน้าจอสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี